วันนี้วันที่
สองแล้วจ้า
สองของทริปนี้นะคะที่มาเวียดนามกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปบานาฮิลกัน วันนี้บานาฮิลนะคะ ก็จะเป็น บนภูเขา
ไปซื้อกันมาเหรอ ไม่ไม่นึกว่าห้าประมาณห้าสิบแปด ปรากฏว่าเพิ่มไปอีกห้าโล
จอดนั่นจอดนี่นี่นู่นนั่นนั่นนู่นนี่ขี้เยี่ยวเปลี่ยนเพิด เยอะแยะ ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน สำหรับคนที่จะมาเที่ยวบานาฮิลนะคะ เราจะมีคำแนะนำก็คือว่าทัวร์เขาจะมาที่มือกันก่อนตอนเช้า เพราะฉะนั้นที่เมื่อเช้าเรามาเนี่ย ก็จะเป็น ตลาดนัดที่มีมือ พาลูกลุย
Let's go go แม่ครับตื่นได้แล้ว
Good morning.
Good morning.
เอ๊
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you.
เย้
สันวันเกิดนะจ๊ะแม่พิมพ์
สุขสันต์วันเกิด
รักนะ รักนะก่อน
รักนะ
มีความสุขมากๆนะแม่พิมพ์
เดี๋ยวขออ่านนี่ก่อน
อืม
อันนี้ที่พ่อหามาให้ไม่ใช่
ว้าวป้าป้า ป้าป้าฟังนะคะ
เราหาลูก
<laughs> Yeah, I found the card.
เดนโด
<laughs>
อันนี้ของขวัญจากไทย
มิลานกับป้าป้า
เริ่มไม่ได้กับป้าป้า
ไม่ไม่นึกว่าห้าประมาณห้าสิบแปด ปรากฏว่าเพิ่มไปอีกห้าโล ไม่ไม่ไม่พลอยนะนะก็บอกเลยบอกพลอยว่าพลอย
นี่
Wow.
มีของขวัญ วันนี้วันที่
องแล้วจ้า
สองของทริปนี้นะคะที่มาเวียดนามกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปบานาฮิลกันวันนี้บานาฮิลนะคะก็จะเป็น บนภูเขา ซึ่งบนภูเขาเนี่ยเราจะต้องนั่งรถ cable car ขึ้นไปมีตั๋วเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เต่ากันทั้งวัน
เต่ามันมีสีขาตีตีไม่เต่าไม่นอนอ่ะจะร้องอ่ะ
<laughs>
เต่าเอ้ยเต่า
เต่าทั้งวัน
เต่ามันมีสีขา
Cable car ที่นี่ถือว่าเป็น cable car ที่ยาวที่สุด ในโลก
ในโลกเลยเหรอ
ใช่
ว้าว
ห้ากิโลนะ ถึงแล้วนะคะที่บานาฮิลที่เป็น Sun World เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะไปขึ้น cable car เพิ่งมารู้ว่าทำไมมันยาว เพราะว่ามันมีหลายเส้นมากเลย สิ่งแรกที่เราจะไปทำเราจะไปที่มือก่อน เห็นว่าเป็นแบบว่าสัญลักษณ์ของที่นี่นะคะหนุกไหมเมลิน เมลิน เลส ไม่อ๋อไม่ไปแล้ว เขาบอกว่าขึ้นไปจากบ้านเนี่ยไปถึงตรงด้านบนสุดบนภูเขาเนี่ยจะประมาณใช้เวลาชั่วโมงครึ่งเราเนี่ยสองชั่วโมงแล้วก็ยังอยู่ที่นี่อยู่นะคะ ฐานของบานาฮิลยังไม่ได้ไปไหนเลยสักที่จ้ะ มันเป็น snail tour จ้า จอดนั่นจอดนี่นี่นู่นนั่นนั่นนู่นนี่ขี้เยี่ยวเปลี่ยนเพิด เยอะแยะ
โลเมลิน
จอดอีกละจอดอีกละ
โอเค one two three
ตอนนี้กำลังจะขึ้น cable car แล้วนะ พอดีเลยกลุ่มเรามีสิบคนก็จะได้ขึ้นหนึ่งคันสิบคนเลยจ้า เย้ ว้าว เย้
เอาเอาเอาไม่เป็นไรลูกเนี่ยขึ้นเคเบิล เออนี่นี่นี่เห็นไหมดูตึกสิดูตึกสิ
มาลิน เมลินเอาเมลินอ่ะยิ้มด้วย
เอ๊ ยิ้มด้วย เออเล่ เล่ฮ่าฮ่า
สถานีแรกสถานีกำมือเป็นสะพานโกลเด้นบริดจ์นะจ๊ะ แล้วก็มีมือค่ะ ตอนนี้เราจะไปเดินที่มือกันเรามาตามเส้นทางทัวร์เลยนะ Golden Bridge ที่มีมือตอนนี้คือแบบ มาเดินกันเหมือนตลาดนัดนะคะ คนเยอะมาก หมวกเมลินกับหมวกมิลานอยู่ไหน
Number I
เนี่ยเห็นไหมด้านหลังเนี่ยมันสวยมากเลย เพราะว่าเราชอบธรรมชาติ เราไม่ชอบสิ่งปลูกสร้าง อยากไปอยู่ในป่าไหมบ้าบ้า
อืมใช่ชอบธรรมชาติ
ไปเองนะ แมลงกัด <laughs> ไม่อยู่ คือว่าในถาดที่ present อย่างเงี้ย บอกว่าราคาแค่นั้นแค่นี้ได้ของประมาณนั้นประมาณนี้ แต่ของจริงไม่ตรงปกขนมครกในถาดมีหกได้มาห้าตัวแผ่นอย่างนี้ในถาดมีเต็มๆเลยได้มาห้าอันนี้ถาดนี่สวยงามมาก ได้มาประมาณนี้ <laughs> หมูในถาดมีโชว์สองชิ้นได้มากินหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นแบบไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ กินให้มันอิ่มๆไปสั่งไปสองสามอันคนละสองสามอย่าง โอเคนะคะ ด้วยความไม่ตรงปก สิ่งที่ป้าป้าต้องทำก็คือ กินขนมปัง เที่ยงกว่า เที่ยงกว่าแล้วจ้า อยู่ที่ไหนจ้า
อยู่ที่เดิมจ้ะ
อยู่ที่เดิมไม่ไปไหน สองชั่วโมงกินข้าว
ไปโอ้ยปังปัง
เที่ยงกว่าอ่ะ
เพิ่ม
จะเริ่มต้นแล้วนะจ๊ะ ทัวร์อิงอ้อยหอยทากกำลังจะเริ่มต้นเดินทางแล้วค่ะ
ยอนตะ
ตะตอนยอนตะตอนยอนตอนยอนตอนยอนเที่ยงครึ่ง
ตอน
ผ่านแล้วครึ่งชั่วโมง อยู่ที่เดิมจ้ะ <laughs> ไม่ได้ไปไหนกินยากัน ไปถ่ายรูปกัน ถึงแล้วนะคะด้านในของ castle ที่เรียกว่าเป็น Moon Castle ใน Moon Castle นะคะ มันก็จะมีแบบเครื่องเล่นให้ทำอันนี้เฮียจะได้มาดูจอใช่ไหมคะ
ใช่ เล่เล่
ดีใจมากได้ดูจอปกติไม่ได้ดูจอก็เลยบอกว่าเฮ้ยเล่เล่อันนี้จะเป็นแบบว่ามาเล่นแบบเป็น castle นะคะ อยู่ด้านในเป็น carpet เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าเขาจะให้เล่นอะไรนะเราจะไปกันแล้วนะคะเขาไม่ให้ถ่ายด้านในนะ นั่งเรือกันอย่างนี้นะจ๊ะ ภายใน ห้า นาทีนะคะ ไปทั่วโลกมาเลยเจ๋งมากเลยนะ ตรงนี้ใช้ได้นะคะ เป็ดอะมิลาน ชอบเมืองอะไรสุด
เป็นมันเป็นภาพยนตร์นะเฮียเห็นไหม
ชอบตอนที่ฝนตก
ฝนตกแล้วก็พายุออกแล้วก็ร้อนที่
อืมแล้วก็ไอ
ไปหลายประเทศเลย
ตอนที่อยู่อียิปต์นั้นร้อนมากเลยแดดร้อนแบบจัดมากเลยนะ
เขาพาไปไคโร พาไปนิวยอร์ก พาไปไต้หวัน บราซิล พาไปฝรั่งเศส ไปออสเตรเลีย ไปทั่วโลกเลยนะ
ญี่ปุ่น
รัสเซียด้วย
Here and back to the Sun King Inn. We will soon arrive at Mystery World Station. From here, you can explore all the fun of the Sun King Inn and discover the French Village.
ถึงแล้ว มันขึ้นเนินนะคะ มันต้องช่วยมาม่าลากนิดนึง ตอนย้อนค่ะตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน ได้หนึ่งจุดแล้วจ้าจะไปสองกำลังจะไปจุดที่สองจ้า
Say, let's go, go.
Let's go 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 ยังอยู่กันด้านหลัง ยังไม่ไปไหน อยู่ที่เดิม ค่อยๆชะค่อยๆเลื่อนมาแล้วค่อยๆเลื่อนมาแล้วอยู่ตรงนี้มา มาละมาละมาละ ปะมันเบี้ยวปะพู ปะ อันนี้คือโบสถ์นะคะ ที่คนก็มานั่งหลับกัน หลับกันเต็มเลยอ่ะ
ตอนนี้กำลังต่อรองกัน เฮียก็อยากนอนล้อเข็นน้องเพร์ลก็หลับไปละ
หลับไปเลย
เฮียขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่นอนเฮีย
ลูกเยอะค่ะ ลูกสาม เป็น เป็นแม่ลูกเยอะ อ้าว พี่ป๊อป ทำไมมีลูกเพิ่ม
มีสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่ง
พี่ทำไมพ่อหน้าไทย ลูกหน้าเป็นฝรั่งล่ะคะ
อันนี้คนละผิวกัน
เด็กคนนี้ละกะจุดจุดจุด เกาใจของแม่ อันนี้เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ใหม่นะคะ ว่าประเทศฝรั่งเศสนะคะ อยู่ใกล้กับประเทศจีนค่ะ French Village Chinese Temple วันนี้นะคะเราเอ่อมาประเทศฝรั่งเศสแล้ว แล้วเรามาถึงติดที่ประเทศจีนแล้วมาม่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นคะ
คิดว่าไม่ขึ้นค่ะ เพราะมีหลายชีวิตที่เดินไม่ได้ค่ะ
สามสี่ชีวิต ขาปวกเปียกกันหมดแล้ว
ปวกเปียกกันหมดแล้วค่ะ
ไอเราเพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปประเทศจีนนะจ๊ะเราจะเดินอยู่ในหมู่บ้านฝรั่งเศสไปเรื่อยๆจ้ะ มาเดี๋ยวเรานั่งหอย เย้ไม่เล่นไม่เล่นไม่ไปแล้ว เปลี่ยนได้ทุกสถานการณ์นะคะ ห้องน้ำมีทุกที่จ้าลูกเยอะ ห้องน้ำต้องอยู่กันทุกที่ใช่ไหม เปลี่ยนเปิดนะคะ มิลาน มาเราทำเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เราจะกลับลงบ้านแล้ว ยังเอ่อเป็นหอยทากกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ป๊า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 ปู ไปไหมแม่ลิน ไม่ไป
โอ้ยโอ้ย
ถือให้แม่หน่อยถือให้แม่หน่อย อาแจแจโบอาแจแจโบเย่ด้วย
เย้
เลส
โดโด
ตอนนี้เราอยู่ใน
เข้าเมืองหมอกมุมหมอกว้า
หมอกแล้วก็เป็นถ้ามองขึ้นมาก็เป็นเมฆนะ
ว สำหรับคนที่จะมาเที่ยวบานาฮิลนะคะ เราจะมีคำแนะนำก็คือว่าทัวร์เขาจะมาที่มือกันก่อนตอนเช้า เพราะฉะนั้นที่เมื่อเช้าเรามาเนี่ย ก็จะเป็น ตลาดนัดที่มีมือ ตอนนี้ตอนเย็นทัวร์เขาก็ลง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 กันไป เพราะฉะนั้นเราควรจะสวนกระแสค่ะ ขึ้นไปหมู่บ้านฝรั่งเศสก่อนเที่ยวให้เสร็จแล้วตอนเย็นเนี่ยค่อยมาจบที่มือนะจ๊ะ มันถึงจะไม่มีคนนะจ๊ะ ตอนนี้สะพานค่อนข้างโล่งนะจ๊ะ เทียบกับเมื่อเช้าแล้วทำไมถึงเรียกว่า Golden Bridge เพราะอะไร
เพราะว่ามันสีทอง
เอาเหรอ
Bad boy, bad boy, ฉันยัง bad จังบอยเธอไม่จะไม่ใช่แม่ปัด
ตอนนี้ถึงด้านล่างแล้วนะ อุณหภูมิเปลี่ยนอย่างชัดเจนเลย ด้านบนอยู่ที่ ยี่สิบ องศา ด้านล่างอยู่ที่ สามสิบ องศาจ้า เหนียวเหนอะตัวเลย
แต่สนุกมากสวยมากนะแม่
สวยมากเลยเหรอ
มันเป็นอะไรที่สิ่งก่อสร้างและสิ่งประดิษฐ์แต่ว่าถือว่าสวย
แต่ทำไม
และสวยมากค่ะ
ติดพูดแต่ มาลงรถกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ได้ลงกันที่บ้านเพราะว่าเราจะไปกินข้าวอาหารเย็นค่ะ ก็เลยมาลงกันที่นี่มันจะเป็นแบบไม่ให้รถใหญ่เข้าไปในซอยเล็ก เพราะฉะนั้นเราต้องลงเดินประมาณ สามถึงห้า นาทีนะจ๊ะ แถวนี้พูดไทยได้ด้วยนะคะสงสัยคนไทยจะมาเยอะ เรามาตาม Google Map นะ ร้านนี้ได้ สี่จุดเก้า จาก เจ็ดร้อย กว่าคน น่าจะอร่อยเลยค่ะ ร้านเนี้ยได้ สี่จุดเก้า จาก เจ็ดร้อยเก้าสิบ กว่าคนใน Google มันงงว่ามันได้มาได้ยังไงอ่ะ มันไม่มีคนเลย แล้วเราก็เป็นแบบว่าผู้กล้าหาญเข้าไปกินตาม Google Map ซึ่งงงและข้างบ้านนี่คนแบบเยอะพรึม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 มาก ข้าวผัดก็ไม่ได้อร่อยอะไรไม่อร่อย อันนี้ไม่น่าจะได้แบบ สี่จุดเก้า นะ งงอยู่ว่าได้มายังไง อันนี้บ้านเราไม่มีคน มาม่าพามาข้างบ้านหน่อย
มา ตอนแรกเนี่ยเดินผ่านมาว่าคนปลื้มเลยก็อยากจะเปลี่ยนเหมือนกันสงสารเขาก็เลยยอมกินแบบคือไม่อร่อยอ่ะเนาะมานี่นี่นี่ข้างบ้าน
นี่ข้างบ้าน ข้างบ้านคนพรึม
งงว่าเขาแบบคนเยอะมากเลย
ออกจากโซนอาหารทะเลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะเดินกลับบ้านหรือว่าเราจะนั่งแท็กซี่กลับบ้านจะย่อยไหมอย่างเงี้ย เพราะว่าข้าวผัดกินไปเยอะมาก ส่วนหนุ่มๆก็กลับบ้านกับป้าผู้กลับบ้านไปแล้วโดยใช้เท้าเดินไปเพราะบ้านเราติดริมทะเล แล้วก็ตรงนี้เป็นทะเลอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็เดินไปถึงบ้านได้ใช้เวลาเดินมาสิบนาที มาถึงโซนกินอาหารทะเลเลยจ้ะ แอบออกบ้านตอนดึกค่ะ ไปออกเดท นี่เพิ่งออกบ้านบ้านอยู่ตรงนี้
Ten thirty.
ที่เดทอยู่ตรงนี้ <laughs> ข้ามถนน ข้ามถนนแล้วนะข้ามถนนแล้วนะข้ามถนนแล้วนะ ถึงที่เดทแล้วจ้ามาแล้วจ้า ค็อกเทลและก็น้ำผลไม้
Yeah, happy birthday.
Finally ไม่ได้กินแอลกอฮอล์มาสองปีสามปี Almost three years, right?
Mm. No, no.
เมาแล้ว แรง
Pizza. Vietnam came all the way to
ป๊าป๊าตะบะแตกเหรอ
came all the way to, to Vietnam to have pizza.
จบแล้ววันนี้
Yay. Happy birthday.
ขอกดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ Let's go go เอเจลโด